ดาว ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาเล่น King of Fighter ถ้าเกิดมีใครฟังผมแบบเรื่องเล่าตั้งแต่เมื่อก่อนมา คือจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นร้านเกมเว้ย เออ แล้วแล้วคือมันต้องมีคนเจอ มันต้องมีคนเจอเกมตู้เกมนี้เว้ย King of Fighter เว้ย จริงๆ อุ้ย ถ้าเราล็อกอินครบแปดวันเราได้ตัว เอส อาร์ plus ฟรี
ほら、頑張って。
ใช้ได้ใช้ได้ คือเกมนี้มันเป็นเกมเกมแบบ เป็นเกมแรกๆที่มาจากไอ้พวกสไตล์เกมตู้แล้วมีหลายตัวในทีมเดียวกันเว้ยก็จะก็จะ mix แบบหลายๆตัวได้ว่าจะเอาทีมแบบเป็นยังไง ผมขออัพเวล ตัวเดือดกัน โอ้โหไม่มีไม่มีตัวอัพเวล ต้องไปทำต้องทำ quest ด่านหลักก่อน ก็โอเคสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนขอพูดอีกรอบหนึ่งวันนี้จะมาเล่น King of Fighter เกมที่ทำให้ผมย้อนกลับไปสู่ยุควัยเด็กสมัยเล่นเกมตู้รัวๆก็เผื่อใครไม่รู้มันจะเป็นเกมสไตล์ไหนมันก็แบบมันมี เรื่องประมาณว่ามันมี ศึกสายเลือดของสองตระกูลเว้ยไอตระกูลคุซานางิกับตระกูลไอยางามิ ก็คือมันมีสายเลือดต้องสาบอยู่ เออสนุกมากครับยังหยุดเดี๋ยวนี้ฮัลโหล แล้วคือวันนี้ผมจะปรากฏให้ได้ตัว เอส เอส อาร์ ด้วยอันนี้ของจริงเติมเงินพร้อมแล้ว เรื่องเงินผมไม่เรื่องเงินผมไม่ถอยอ่ะบอกเลย ใครที่สนใจก็โหลดตามได้ครับนี่เนี่ยนี่คือนี่คือหมดด่านชุดแรกมา เพิ่งมาเพิ่งมาตรงนี้เอง อ่ะอันนี้คือเพิ่งเปิด เอ เอส อาร์ ก็มาสู้กับตัวเองเลย โอ้มืดจังแฮะ ต้องเปิดไฟน่ะ คุซานางิเขียวก็เลยหาปุ่มสวิตช์ไฟเออ เชี่ย <gasps> นี่มันซีนแบบใน การ์ตูนวัยรุ่นเลยนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันห้องของฉัน ฉันไม่สนไอ้คนลามกสารเลวรีบขอโทษเดี๋ยวนี้นะ ทำไมผมต้องขอโทษจะว่าไปปกติเธอก็แต่งตัวโป๊แบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ มันเป็นคนยังไงวะเนี่ย ผู้ชายแบบนี้มันเกินไปแล้วนะก็เลยสู้กัน เนี่ยแหละพล็อตมันต้องแบบนี้ มันถึงจะสนุกมันถึงจะเป็นการ์ตูนวัยรุ่นยังไงล่ะ มาสามไม่เรียกว่าลุมข้าขอโทษที่พูดเมื่อกี้เอาทำไมขอโทษกันไปยังวะ วิธีการเล่นง่ายๆมากครับ ก็กดรัวๆ damage แล้วมันจะชาร์จทำให้ตาย ส่วนใหญ่มันก็อยู่ที่ stat โหแต่ดูท่า ulti คือเหมือนแบบตอน arcade เป๊ะๆอันนี้คือทีมเราเริ่มเลเวลเยอะแล้ว อืม อันนี้คือไม่ได้ลุมจริงๆเรียกว่าพลังมิตรภาพครับผม พลังมิตรภาพยังไงล่ะเฮ้แอนดี้นะอยู่ที่นี่ได้ไงฉันออกตามหานายตั้งนานไม่ เดี๋ยวค่อยว่ากันผมขอผมจัดการให้คนสารเลวนี่ก่อน เอากูเป็นคนสารเลวเหรอคุณสารอย่างนี้เคียวรีบกินช็อกโกแลต เอ็กซ์ พี ทำให้อัพพลัง อัพทันอัพพลัง ทันใจแอนดี้จองง่างข้าอยู่เขาไม่ได้ข้าช่วยได้เท่านี้แหละ อัพเกรดก่อน
ความโกรธของเอ็ดดี้คือคู่แข่ง up level จะทำให้กินช็อกโกแลต
มีเสียงไทยด้วยเหรอ
up level
อันนี้คือกินได้รัวๆเลยปะ อ้า เอ้า เวลตันแล้ว โอ้เวลเวลมันน่าจะได้ตามที่เลเวลที่เรามี แต่คือเอาจริงอะตอนนี้ผม ผมว่าถึงเวลาแล้ว ถ้าผมเปิดไอ้นี่ผมมีโอกาสจะได้ เอส อาร์ การันตีหนึ่งอัน ผมว่าผมเปิดก่อนเล่นทำทำด่านดีกว่าด่านมันจะได้ง่ายๆเว้ย ผมว่ากด เอส อาร์ ก่อนดีกว่าจะได้ไม่เปลืองของอัพ ใช่เลยเนี่ยแหละครับ นี่แหละคือผู้เชี่ยวชาญเกมมือถือที่แท้จริง เรากดของฟรีก่อน อ่า ได้เศษหนึ่งอัน ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เพชร อันนี้กดเพชรฟรีหนึ่งครั้ง diamond ฟรีหนึ่งครั้ง อึ๊บ มันต้องมา มันต้องมา ขอแบบ เอส อาร์ ตัวหนึ่ง ได้แหละ อืม ไม่เป็นไร มันแค่ตัวแรก มันแค่ตัวแรก ไป สิบครั้งไป ได้ เอส อาร์ หนึ่งตัวแน่ๆ ปุ๊บ โอร่าอย่างนั้นเหรอ เปิด โอ้โห อันแรกนี่คือได้ เอส อาร์ เลยเหรอ อันนี้คือผม ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ เอส อาร์ โอ้โห มันได้ง่ายจริง โอ้โห แล้วไม่ได้ตัวเดียวได้สองตัวด้วย สุดอยู่ เดี๋ยวเปิดอีกรอบ เปิดอีกรอบหนึ่ง ขอ เอส อาร์ อีกหนึ่งตัว ขอ เอส อาร์ อีกหนึ่งตัว มันต้องมา อ๋อ
あなたごときわけに
เอสอาร์แต่ไม่มี plus ไม่เป็นไร ได้อยู่ อยากได้ เอส อาร์ plus อ่ะ อยากได้ เอส อาร์ plus ขอใช้เศษอันนี้อันหนึ่งอ๋อ อันนี้ใช้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เพชร เรามี ห้าพัน ผมเติมมา ผมเติมมาอยู่ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ มา ขอเปิดนี้ก่อน ใช้เหรียญไดมอนด์ ใช่ ฉันจะใช้เพชร เข้าใจไหมฮะ อืม เอส อาร์ โอ้เสียดาย ทำไมไม่ได้พัดวะ
くんだよ。
คุณว่าเราควรไปอีกทีเลยไหมเหลือ สองพันหนึ่ง กดได้อีกทีเดียว มาถึงเวลาแล้ว เอส อาร์ ตัวหนึ่ง อุ้ย นินจาว่ะ เอจิ คิราสกิ คิซารากิ สาย defense เงาติดตามตัวนินจาแทนที่ อุ้ย โอ้ เราได้เศษตัวเดิมมาด้วย อุ้ย แล้วมีเศษ เอส อาร์ เพิ่มด้วย หนึ่ง จัดทีมก่อน จัดทัพทันที อันนี้คือใส่ตัวผมหมดเลยใช่ปะ อันนี้คือรวมทีม เอส อาร์ plus กับ เอส อาร์ โอ้แต่นี่คือทีม นี่นี่ทีมเราก็โหดแล้วนะ เรามี Attack สาม Skill หนึ่ง Defense สอง โอเค เอาเกรด เอาเกรดตัวที่เราใช้ทุกตัวก่อน ปั๊มช็อกโกแลตให้หมดฮึบ อันนี้อะไร อันนี้ได้อะไร อ๋อ นี่คือเราเก็บสะสมแล้วเราได้กล่องด้วยเหรอ โห ดีว่ะ ดีมากเลย ดีมากเลย ผมอยากเปิดอันนี้อีกหนึ่งรอบอ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าเราขาดเพชรเราทำภารกิจธรรมดาได้ไหม นี่มันมีกิจกรรมอยู่ นี่ รับกิจกรรมก่อน มีกิจกรรมเยอะอยู่ครับ โอ้โห นี่ไง ในกล่องอัญมณี แล้วก็เหรียญโกรับสมัคร ได้เพิ่มอีก อันนี้เราต้องเติมเงิน ผมเติมไปแล้วหนึ่งรอบก็ได้หนึ่งวัน สะสมการใช้จ่ายไดมอนด์ อ๋อ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง เมื่อกี้เราได้เพชรเพิ่มมาแล้วนี่ ใช่ไหม อ่ะ นี่นี่เราเปิดได้แล้ว ขอ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว เราต้องโชคดี เอส อาร์ บวกก็ได้อ่ะ เอส อาร์ บวกหนึ่งอัน เฮ้ย แต่ก่อนก่อนเปิดผมอยากรู้ว่าผมมีโอกาสได้ตัวอื่นปะ โอ้ย โอ้ นี่ไง โอ้ นี่ไงรายชื่อ เอส เอส อาร์ โอ้ มี เอส อาร์ เอส เอส อาร์ กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง ทาชิบานะ ยูเคียว เทอร์รี่ โอโรจิ โห เชี่ยตัวไม่อย่างเท่เลย โอ้ อิโอริ ไอ้นี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวคู่ปรับพระเอก โห เป็น เอส อาร์ เหมือนกัน แต่ตัวเท่มากเลย โห แล้วก็ท่ามันเหมือนแบบ ก็ท่ามันเหมือนแบบในอาร์เคดเป๊ะเลยอะ โคตรเท่ อันนี้ก็เป็นพระเอกไอตัวภาค สองพัน ของสรุป เอส อาร์ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอส เอส อาร์ มีแค่หกตัว ไป เปิดรอบสุดท้าย <coughs> ขอ เอส เอส อาร์ ตัวหนึ่ง ตัวเดียว อุ้ย ไอตัวเมื่อกี้เลยที่มันขึ้นมาใช่ไหม มา ทีมเราโหดละ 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 เลดอาร์ตัวนี้ อุ้ย โอ้โห แล้วไอ ไอตัว นักดาบซามูไรนี่คือเราได้เศษสามสิบแล้ววะ หนึ่ง ไปขอเซตทีมอีกรอบนึง ผมว่าเพลงมันเดือดไปว่ะ ผมต้องเปลี่ยนเพลงกัน เอาเพลงแบบ รู้สึกแบบชิวๆมีไหม ไป อันนี้ไป เราได้ตัวนี้มา ตัวนี้เป็น เอส อาร์ พัท เราควรเปลี่ยนแทนตัว เอส อาร์ ตัวหนึ่ง พลังสามร้อย โอ้โห ตัวนี้พลังลบหกร้อย ตัวไหนน้อยสุด เอาแทนในตัวนี้แล้วกัน เขาบอกว่าทีม ไอทีมลบมันต้องผ่านด่าน สามทับสองก่อนนะ เดี๋ยวเล่นผ่านด่านกัน เราจัดการในหัวเหลืองก่อน <coughs> แต่สองคนนี้ทะเลาะกันแล้ว ไมค์กับแอนดี้ วันนี้มันอะไรกัน มีแต่เรื่องเลยน่าเบื่อ ไอ้นี่มันไม่น่าเก่งหรอก มันก็แค่ อาร์ มันจะมาสู้ เอส อาร์ เราได้ไง จริง ถึงจะเป็นแฟนกันทำไมตอนที่ไมเชียดุยไล่ฆ่านะไม่เห็นโผล่หัวออกมาเลย ตอนนี้ออกมาสร้างความวุ่นวาย เฮ้ย ไป กระทืบมัน มันจะมาสู้ เอส อาร์ เราได้ยังไง ถามจริง อืม อืม มันง่ายแบบ ง่ายอ่ะ แค่เริ่มต้นก็แพ้แล้ว ฉันแพ้แล้ว แพ้ต่อหน้าไมค์ ฉันไม่ควรคู่ควรกับไมค์จริงด้วย เออ แอนดี้เสียใจและคุกเข่าบนพื้น ตัวสั่นและพึมพำ ไม่นานเขาก็ลุกขึ้นมาและจากไปอย่างรวดเร็วเหมือนกับตอนที่เขาออกมา คือไปไวไปไวมากอะ แอนดี้เลยไปไหนอะอย่าไป แฟนของเธอเก่งมาก แต่จิตใจก็อ่อนแอมาก นายไม่รู้อะไรหรอก แข่งขันพรุ่งนี้ฉันจะไม่ยั้งมือเด็ดขาด ฉันรออยู่หน้าสามนินจา แต่วันนี้เธอกลับไปห้องเธอได้แล้วล่ะ สามดาวทุกด่านเลย อัปเกรด เฮ้อ ไม่ต้องใช้ตัวพระเอกเลยซะด้วยซ้ำ นี่คือยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายเลย อยากใช้ท่าไม้ตายสักรอบอะ สงสัยผมต้องไป พี วี พี วะ ทีมราชินี โอ้โห มีไม้สามตัว อืม โอ้โห ยังไง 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 ยังไงอะ ยังไงอะ เหลือตัวเดียวแล้วเหรอ เฮ้อ เรียบร้อย ศัตรูโหดจู่โจม โอ้ มีชุดหนึ่ง โอ้ แต่เรามี เรามี เรามีเกรดท่าไม้ตายอยู่ เกรดท่าไม้ตายเราขึ้นมาทันอยู่ ได้อยู่ พระเอกแกไม่ได้สู้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ลูกน้องพระเอกไง ลูกน้องพระเอกก็พอแล้ว โอ้ มันใช้ท่าไม้ตายเลยเหรอ แต่ว่ามันคันๆอะ โอ้โห แรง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  ไป ท่าไม้ตายสามมันพร้อมกัน อืม เออ คือมันง่ายมากอะ จริงๆ ทีมราชินีตกรอบ อ๋อ นี่ทีมเราใช่ไหม นี่คือเป็นทีมเราที่ไม่มีเรา เพราะตัวพระเอกมันดาวไม่ถึง ผ่านด่านอย่างง่ายดาย นะจ๊ะ รับดาวนักสู้
สปอนเซอร์เตรียมรางวัลสำหรับผู้ชนะแล้ว
ว้าว
นอกจาก
เปิดบทใหม่บทที่สาม ถ้าเราผ่านบทนี้ได้เราจะ พี พี คนอื่นได้แล้ว เราจะได้รู้ว่าเรา ตัวเราเก่งแค่ไหน ที่เรารู้สึกว่าเราเก่งมากเนี่ย ผู้อาวุโสคิม เคียวกระโดดเรียนอีกแล้วเหรอ นี่คือเป็นครูเหรอเนี่ย ครูคิมฉันไม่ใช่ลูกศิษย์ของครูนะ มาดุฉัน ครูแข่งรอบต่อไปของแกคือฉัน แต่ชอยบองทำตาธรรมะของทีมเราหายไป แล้วพวกครูก็ไม่มีสิทธิ์แข่งขันแล้วเหรอ ถ้าพวกเขาออกไปตามหาแล้ว ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวโดนแน่ คือทีมเขาโดนหรือทีมเราโดนเนี่ย ดีนะที่ฉันไม่มีครูแบบนี้ แล้วมาเจอหมา บัฟหมา แขกลึกลับ เออ ฉันไม่อยากทำร้ายหมานี่เลย หยอกจริงๆก็อยากทำร้ายหมา ไปกระทืบมันลูก เชื่อผมว่าเราเก่งเกินไปแล้วจริงๆว่ะ คือ solo queue เลยอะ ขณะที่คุซานางิเคียวคิดอยู่ว่าจะไล่หมาป่าตัวนี้ออกไปยังไง ก็มีหญิงสาวปรากฏตัวเรียกหมาป่ากลับไปยืนอยู่ข้างเธอ ชิคารุกลับมา ขอโทษนะ ชิคารุรบกวนคุณแล้ว โอ้โห คนอะไรเรียกหมาป่าวนะ สาวน้อย ไม่ว่าเธอจะมาจากโรงละครสัตว์ใดกรุณาดูแลสัตว์เลี้ยงของเธอให้ดีๆ ขอโทษนะ ฉันแค่อยากแน่ใจว่าคุณเป็นคนครอบครองอาวุธเทพจริงๆหรือเปล่า เธอรู้เรื่องอาวุธเทพ เธอเป็นใคร อาวุธเทพคืออะไรวะ ฉันชื่อนาโกะรุรุมาจากโลกอีกใบ มาเพื่อช่วยคุณปลุกตื่นพลังอาวุธเทพในตัวของคุณ ว้าว ตราราชินี อ๋อ ถ้าเกิดกำจัดได้หนึ่งทีมเราจะได้เพชร ฉันชื่อนาโกรุรุมาจากโลกในอดีต มาเพื่อช่วยคุณปลุกตื่นพลังอาวุธเทพในตัวของคุณ ทำไมคุณต้องเชื่อด้วยล่ะ ฉันเชื่อว่าคุณเป็นนักรบที่แท้จริง จึงสามารถใช้จิตวิญญาณนักรบเพื่อรู้ว่าฉันไม่ได้คิดร้ายกับคุณนะ คุซานางิ เธอรู้ที่ฉันได้ยังไง ดูว่าเธอไม่ได้โกหกนะ ไม่สนแหละ เธอเป็นสาวน้อยคงทำอะไรเราไม่ได้ บอกมาสิฉันต้องทำยังไง คุณยังเชื่อฉันง่ายจังเลย ช่วยปิดตาด้วย ฉันจะเข้าไปด้านในจิตใจของคุซานางิ ปลุกตื่นอาวุธเทพต้องขจัดจิตมารที่แฝงอยู่ข้างในก่อน นี่คือต้องปิดตา อุ้ย สู้กับ อ่ะ อ่า โห ตัวนี้เป็น เอส เอส อาร์ เนี่ย แม่มดชาวไอนุสามารถฟังเสียงธรรมชาติคุมหมาป่า ความลบเคียงบ่าเคียงไหลมีพลังโจมตีแบบกลุ่ม ติดสถานะได้หลายศัตรูยิ่งมาก damage ยิ่งสูง อ๋อ เป็นตัว เอ แอล อี อ่ะ ใช้ทำไม่ตายเลย อึ๊บ เมื่อกี้ท่าไม่ตายนะเฮ้ยทำไมมันแยกร่างได้ ใช้ท่าไม่ตายก่อน อุ้ยทำไมไม่เข้าเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ตัวมันเริ่มเดือดแล้วเหรอ มันใช้ท่าไม่ตายตัวนี้ อ๋อ ตามันใช้ skill โหเขา ulti เลยว่ะ ไม่เป็นไร เรามี ulti อีกรอบหนึ่ง อ๋อ ตอนนี้พวกนี้มันเป็นแค่ร่างปลอม เราไม่จำเป็นต้องฆ่าร่างปลอมก็ได้ จิตมารของคุซานางิแกร่งมากนะ แต่เมื่อกี้ฉันกำจัดให้หมดแล้ว เป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อจริงๆเหมือนได้กินเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหมด โห นี่มันโฆษณาชัด เธอพูดจาตลกมาก เอาล่ะ ตามฉันมา ต่อไปจะปลุกตื่นพลังอาวุธที่แท้จริงแล้วนะ เมื่อกี้ยังไม่ปลุกอีกเหรอ
คลิกพลังยาน เปิดพลังดาบคุซานางิ
อุ้ย อัพได้ถึง เอส เอส อาร์ เลยเหรอ ก็เอาง่ายคือเราต้องเราต้องอัพดาบวันนี้ครับ เราต้องอัพดาบวันนี้ แล้วเราอัพไปเรื่อยๆตัวเอกเราจะกลายเป็น เอส เอส อาร์ ได้ มันก็จะเก่งกว่าตัวอื่นยังไงล่ะ ว้าว อยาก พี วี พี แล้วอะต้องผ่านด่านสามทับสี่ก่อน โหแต่ตัวนี้ ตัวนี้น่าสนใจมากๆ แพ็คเติมเงินครั้งแรก มูลค่า หนึ่งหมื่น diamond เยอะกว่าที่ผมเติมมาอีก อยากได้แล้วนะ มันได้วันวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามคือวันแรกก็ได้ไอ เอ เอส อาร์ เลยอะ กิจกรรมเยอะมาก อ่ะคุณรู้ทำไมแกถึงช่วยฉัน คุซานางิโลกนี้จะพบกับหายนะครั้งใหญ่ เพียงผู้ครองอาวุธเทพสามารถกอบกู้โลกนี้ เพียงแค่โลกนี้ผ่านหายนะครั้งนี้ได้ฉันถึงกลับโลกของตัวเองได้ถึงหมายความว่าฉันต้องไปช่วยโลก เธอโม้ด้วยหน้าเคร่งเครียดแบบนี้ฉันเชื่อดีไหมวะ อ่ะชิคารุหายไปแล้วชิคารุที่เรากระทืบไปเมื่อกี้ยังไงล่ะ ชายรูปร่างใหญ่โตกับชายตัวผอมเตี้ยกำลังยกชิคารุวิ่งหนี หาตราไม่เจออาจารย์ไม่เอาเราไว้แน่ หมาป่าตัวนี้ดูมีค่ามากเราจับมันไปขายให้ผู้ค้าแล้วเอาเงินวิ่งหนี พวกแก หมาของฉันคืนมานะ โหโดน steal Steal dog girlfriend หกหก ทำเรื่องผิดกฎพวกอาวุโสคิมให้พวก เจ้าตามหาตราที่หายไปไม่ใช่เหรอหาตราไม่เจอพวกเราไม่มีทางเลิกคุซานางิเคียวอย่ามาเกี่ยวข้อง ไอ้พวกขโมยหมามันต้องโดน ไปถ้าไม่ตาย เอาแล้วไอ้ตัวตัวนี้ตายไปแล้วเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้มันตัว defense ไม่ใช่เหรอทำไมมันทีเดียวตายเลยอะ ตาที่พวกแกทำหายน่าจะเป็นอันนี้ มีคนที่แต่งตัวเหมือนซามูไรสองคนปรากฏต่อหน้าคุซันนางิเคียว คนหนึ่งเป็นอาร่างกายใหญ่โตก็ถือไว้ในมือนั่นคือตาธรรมะของทีมเกาหลี อุ้ย อ๋อนี่มันตัว เอส เอส อาร์ บังเอิญจริงฉันเพิ่งอยากคืนให้พวกเขาพวกเขาก็วิ่งหนีไปแล้ว ฮาโอมารุอุเคียวบอกพวกแกแล้วว่าอย่า ออกมาไม่ใช่หรือ อ๋อแสดงว่าเป็นคนจากโลกอื่นเหมือนกัน โอ้ถึงเวลาสู้คนโลกอื่นแล้วอะนะโครุคนประหลาดสองนี้เป็นเพื่อนของเธอหรือ สองคนนี้คือฮาโอมารุทาจิบานะอุเคียวพวกเรามาจากโลกนั้น เป็นการ collab กันสินะ นาโครุบอกว่ามีแต่ท่านสามารถช่วยเรากลับไปโลกของพวกเราได้ อุเคียวหนุ่มคนนี้ดูอ่อนแอมากให้ข้ามาลองพลังของเขาเก่งแค่ไหนก่อน เอ็งดีอ่อน แกนั่นแหละที่อ่อน เกมนี้มันชื่อเกมอะไรนะ ผมจำไม่ได้ไอตัวฮาโอมารุมันเป็นเกมแบบซามูไรสมัยก่อนเหมือนกัน ไอเมื่อก่อนงานที่จะสองเกมมา collab วันนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เอาเดี๋ยว ฮาโดเคน เอ้า ไอพวก เอส อาร์ เกมมันจะมาสู้ฉันได้ยังไงฮะ ไม่ใช่ว่าพูดแล้วเหรอแกช่วยโลกไปนี้เราก็จะกลับโลกของเราเองได้ฮ่าฮ่า ถึงแม้นาโครุช่วยปลุกตื่นดาบคุซานางิแต่คำพูดของพวกแกไม่น่าเชื่อถือ ถึงเวลาแกก็จะมั่นใจเองแต่ฉันว่าตอนนี้แกน่าจะต้องการสิ่งนี้นะ ฮาโอมรุแสดงตาธรรมะในมือ ข้ารอแกที่ป่าซากุระนั่นน่ะอยากได้ตาก็ใช้พลังแย่งกลับเถอะเอ้า แล้วเมื่อกี้คืออะไรวะ เออซามูไรโชดาวใช่ใช่ ลานประลอง อยากจะเป็นราชาต้องชนะทั้งหมดก่อน วันนี้แข่งซีซั่นหนึ่ง
คลิกท้ารบไปประลองกับนักสู้คนอื่นๆในสนามรบกัน
อ๋อ นี่เป็นคนเหมือนกันใช่ไหม ไป โอ้วันนี้เรา พี วี พี แล้วนี่หว่าโหมีสี่ตัวเองมันจะสู้เราได้ไงเนี่ย ไป ใส่ทำไม่ตาย ทีเดียวก็ตายแล้ว โดนท่าไม่ตายไป เกจเราขึ้นไวมากอ่ะ เป็น เป็นเอฟเฟกต์ของตัว เอส อาร์ เว้ย ทำให้เรามี ulti แบบไวมาก โอ้นี่เรา อ๋อ rank ขึ้นทีละห้าร้อย ห่างจากรางวัลอันดับเลเวลต่อไปยังก้าวหน้าอีก สองพันห้าร้อย อันดับ อ๋อ เรารีให้เจอคนที่เก่งกว่าเดิมได้นี่ อ๋อ ใช้รีทีละหนึ่งเพชร อุ้ยโห ที่หนึ่ง พลังสามหมื่นสี่ นี่เราคาราวะเราได้เงินเหรอเนี่ย คาราวะทุกคนเลย เดือดอยู่ มันรีมันรีทุกๆกี่นาทีเนี่ย ผมอยากลองสู้กับพวกแบบสี่พันอะ
A few moments later.
เราต้องเจอคนเก่งๆเลย ที่พลังทีมเราสู้ได้พลังลบสี่พัน ตอนนี้ระดับเท่าไหร่ เราอันดับเจ็ดพัน เอาคนพลังลบสักสี่พัน โห นี่มันมีคนเถื่อนๆแล้วนี่ นี่นี่นี่คนนี้ คนนี้อันดับห้าพัน เราสู้เลย ยืนยัน อย่างนี้คือเราจะได้อันดับสูงๆ มันจะเท่าไหร่กันเชียว เขายังมีห้าตัวอยู่เลยดู อันติ อันติ ตอนนี้ตีสามตัวแล้ว ไป ตอนนี้เป็นตัวอันติเบิร์สตัวเดียว โอ้แรงแรงโอ้ skill อย่างแรง เหลือ เหลือตัวส้มอ่ะ ถ้าตัวส้มเราได้ ulti หนึ่งทีก็คือเราน่าจะเกิดชนะเลย โหเขาก็ ulti แรงเหมือนกัน ไม่เป็นไรชนะละ อ๋อ พี พี มันล็อก auto เหรอ โอ้เสียดาย อ๋อ ถ้า พี วี พี ถ้างั้นเราก็ต้องทำตัวให้เราให้เก่งกว่าชาวบ้านเขา เดี๋ยวเราก็ชนะ โหทำไมตัวไอ้นี่เขาเดือดจัง ก็อะไรชนะละ อุ้ยนี่ไงอันดับขึ้น ห้าพันสี่ร้อย เลย อ่ะเราต้องหาคนที่พลังน้อยกว่าเราอีก โอ้มีคนพลังหมื่นแล้วอ่ะ น่าจะเล่นเยอะละ โอ้เวลยี่สิบเจ็ด มีแต่คนเดือดๆแล้วอ่ะนี่คืออันดับเราโกงมากเลยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย รับรางวัลกันนี่ เราโกงอันดับมาได้รับรางวัล ปึ๊บ ปึ๊บ รางวัลอันดับอุ้ยนี่ไงได้เพชรแล้ว โอ้ได้เพชรเยอะเลย พอเราแอบมาอันดับ ห้าพัน ยังไงล่ะ อีก หนึ่งพันเก้าร้อยหก ขาดเพชรอีก สองร้อยครับขาดเพชรสองร้อยเราได้เราได้เปิดอีกรอบนึงแล้ว
まだまだ青いわね。
ขาดเพชรสองร้อยห้าสิบ คาร์นิวอลนี่ไง ทำ quest ผ่านอีกนิดนึงเราจะได้ไอ้นี่แล้วตัวหลัก เลเวลยี่สิบห้าพันบทหก โอ้ไม่ง่ายเลยเนี่ย ก็โอเคครับก็ผมว่าผมทำ quest ไปเยอะมากเลยนะวันแรกเล่นได้เวลยี่สิบสอง ก็ขอฝากเกมไอ้ KOF VNG All Star ไว้ด้วยครับ ก็เป็นเกมต่อสู้ในตำนานยุค เก้าสิบ โหลดได้ทั้งจาก Google Play แล้วก็ App Store ก็ใครที่แบบนึกถึงเกม arcade แบบเก่าๆในมือถือก็ลองเล่นเกมนี้ดูได้ แจกตัวเยอะจัด แต่ผมมี เอส อาร์ เนี่ย แบบหลายตัวมากมี เอส อาร์ สี่ตัว เอส อาร์ บวกอีกตัวสองตัวหาตัวง่ายจริงครับ เดี๋ยวเจอกันต่อใครสนใจเข้าคิวก็บอกได้ครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกัน ไปละบ๊ายบาย see you.